สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินค่ะ วันนี้เรานะคะอยู่กับแพ็กเกจราคาพิเศษนะคะ ประจำวันที่ สิบถึงสิบห้า มกราคมนะคะ เรามาดูกันที่แพ็กเกจแรกนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจกระบี่คู่เก้าวังนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจกระบี่คู่เก้าวัง ซึ่งเป็นกระบี่แฟชั่นนะคะ ภายในแพ็กเกจนะคะจะประกอบไปด้วยกระบี่คู่เก้าวังนะคะ หน้ากากปฏิบัติตามกล่องห้าแสงสองกล่องนะคะ ยาจือเชิญพิเศษและกล่องสมบัติเสือขาวนะคะ ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าอุ้ยเก้าวังมันมีแฟชั่นด้วยเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะคะ ตะแนว อันนี้คือกระบี่คู่เก้าวังและหน้ากากปฏิบัติตามนะคะ ก็คือตัวหน้ากากเนี่ย ถ้าของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผ้าปิดตานะคะ ส่วนของผู้ชายเนี่ยจะเป็นผ้าโพกปากนะคะ แล้วก็ตัวกระบี่คู่นี่จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นหยินหยางนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นด้านหนึ่งเป็นสีดำ ด้านหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะแบบงงๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าภายในเกมเนี่ยมันจะเขียนว่าดาบคู่เก้าวังนะคะ แต่ว่าเป็นแฟชั่นของกระบี่คู่นะคะ ชื่อมันจะเอ่อย้อนกันนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ contrast หรอ ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่ contrast คือ คือชื่อมันผิดนั่นแหละ <laughs> อ่า แต่บอกเลยนะคะว่าถึงแม้ตัว skill เออถึงแม้ตัวกระบี่เนี่ยจะไม่มี skill นะคะ แต่ว่าความสวยงามของตัวกระบี่เนี่ยเรียกได้ว่ากินขาดนะคะ เพราะว่าทีมงานเป็นคนชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง ที่แบบว่าข้างหนึ่งอีกสีหนึ่งข้างหนึ่งอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะมีความเป็นหยินหยางนะคะ ข้างหนึ่งสีขาวข้างหนึ่งสีดำเนาะ โอเค มาถึงแพ็กเกจต่อมานะคะ จะดึงแพ็กเกจน้ำค้างสีทองคลุมนะคะ จะจำหน่ายในวันที่ สิบถึงสิบห้า มกราคมเช่นกันนะคะ ในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ภายในแพ็กเกจนะคะ จะประกอบไปด้วยผ้าคลุมน้ำค้างสีทองคลุมนะคะ ห่อสนับสนุนสำนัก กล่องสมบัติหงแดงนะคะ ยี่สิบ กล่องและบัวหิมะร้อยปีนะคะจำนวน ห้า เม็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจผ้าคลุมในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ทีมงานลืมบอกไปนะคะว่าแพ็กเกจนี้นะคะ และแพ็กเกจที่แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสี่ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ห้า นะคะ สามารถซื้อได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูผ้าคลุมในเกมกันแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใน อันนี้จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมในเกมนะคะ สีฟ้าสดใสนะคะ สีฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ เอ่อ เรียกได้ว่าไม่ได้ดูหวือหวาจนเกินไปเนาะ ดูเรียบๆนะคะ แต่ว่ายังมีความสวยงามอยู่นะคะ เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ น้อยแต่มากนะคะ เรียบแต่โก้ อืม สวยงามนะคะ ในราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทีมงานชอบมันดู <laughs> ดูไม่รก มันดูไม่รุงรังดีนะคะ แพ็กเกจที่สามนะคะ แพ็กเกจชุดเกราะทองไล่จันมาพร้อมของขวัญเปลี่ยนสีนะคะ แน่นอนว่าแพ็กเกจนี้นะคะ ก็เป็นแพ็กเกจของชุดแฟชั่นนะคะ จับจำหน่าย สิบ มกราคมถึง สิบห้า มกราคมทุกเซิร์ฟเวอร์นะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะ ชุดเกราะทองไล่จันเนี่ย เพราะว่าเราแถมยาย้อมสีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวแฟชั่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีชุดได้ ว้าว ภายในแพ็กเกจนะคะ จะประกอบไปด้วยชุดและยาย้อมสีนะคะ กล่องผ้าดิ้นนะคะ กล่องสมบัติเต่าดำและยาเปลี่ยนเอ็นผสานนะคะ ในราคาเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยนะคะ ราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น คือจะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดู ตาแนว หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทีมงานถูกชุดปะนี่ จะบอกว่ามันถูกชุดนะคะ แต่ว่าชุดนี้นะคะ เกราะทองไล่จันเนี่ย ได้ทำการเปลี่ยนสีจากสีพื้นฐานมาเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็คือทีมงานใช้ยาย้อมสีที่แถมมาในแพ็กเกจนะคะ จากการย้อมสีชุดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่า เอ่อ สวยแบบ สวยแบบแปลกตาใช่ไหม เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูนะคะว่าเราสามารถย้อมสีได้ที่ไหนและเราสามารถย้อมได้กี่สีนะคะ คือบอกเลยว่า การที่แถมยาย้อมสีนี่คืออะไรที่เลิศนะคะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อยาย้อมสีแยกก็แพงอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะในแพ็กเกจนี้ของเรา ห้าร้อย บาทเราจัดมาให้จุกๆเลยนะคะ มีทั้งชุดและยาย้อมสีไปในตัวเลย อันนี้ก็เป็น skill แฟชั่นนะคะ โอ้ น่ารักจังเลย เดี๋ยวเราไปดู ที่เปลี่ยนสีกันดีกว่า หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเฮ้ยทีมงานทำไมทีมงานแบบ มารอบนี้จัดโปรแปลกๆ ปกติเราต้องแบบว่า mix and match ชุดเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมรอบนี้มาถึงแบบเฮ้ย ผ้าคลุมมันแบบสีฟ้า ถึงแม้ว่ามันจะมีความเข้ากันอยู่บ้างก็เถอะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่แบบ มันก็ฝืนๆใช่ไหม เดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะคะ เดี๋ยวเราไป ที่ เอ็น พี ซี ช่างตัดเสื้อลึกลับซับซ้อนกันเนาะ พอเราไปที่ช่างเปลี่ยนเสื้อลึกลับซับซ้อนนะคะ เรามาที่เปลี่ยนสีบันทึกทิวทัศน์นะคะ แล้วก็เลือกชุดที่เราต้องการจะเปลี่ยนสี นี่ ก็จะมีให้เราเลือกถึงสี่สีด้วยกันเลยนะ ความจริงก็คือห้าสีแหละ เพราะว่าเราใส่อยู่สีหนึ่งใช่ไหม อ่า เราก็สามารถใส่ได้เลย นี่สีแดง สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสีพื้นฐานที่หลายๆคนคุ้นตากันใช่ไหม พอเลือกสีที่ได้แล้วนะคะ ก็กดยืนยันการเปลี่ยนสีได้เลยเนาะ ทีนี้นะคะที่ทีมงานบอกไว้ว่าทำไมมารอบนี้ผ้าคลุมกับเสื้อเนี่ยมันดูขัดลูกตากันจังเลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าหลายคนอาจจะลืมไปนะคะว่าระบบของเราเนี่ยมันจะมีการสะสมทิวทัศน์ใช่ไหมคะ เพื่อ เอามาแลกเป็นแฟชั่นอีกทีหนึ่งนะคะ และแน่นอนว่า เอ่อ เสื้อคลุมนะคะ น้ำค้างสีทองคลุมกับเกาะทองไล่จันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสะสมเซตนี้ครบนะคะ เราก็จะสามารถเอามาแลกผ้าคลุมได้เลย อ่า แล้วก็จะมีบอกนะคะว่าแฟชั่นชิ้นไหนเนี่ยที่เรามีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติอย่างของจอทีมงานอย่างเงี้ย เท่ากับว่าทีมงานเนี่ยก็จะขาดอยู่สองแฟชั่นใช่ไหมคะ ถึงจะแลกผ้าคลุมได้ อ่า อันนี้ก็แบบว่าสำหรับใครนะคะที่เป็นสายแฟชั่นนะคะ เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวเชียวนะคะ สำหรับใครคิดว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยจะหมดแค่นี้หรือเปล่านะคะ ถูกต้องนะคะ สำหรับทุกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแพ็กเกจหมดแค่นี้เลยสามแพ็กเกจนะคะ ในราคาเพียง ห้าร้อย บาทต่อแพ็กเกจเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่า เอ่อภายในแพ็กเกจของเราเนี่ยจัดให้แบบจุกๆเลยนะคะ แต่ทีนี้นะคะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะมีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่ห้านะคะ เป็นสะสมยอดเติมทองเข้ามานะคะ ประจำวันที่ สิบถึงสิบห้า มกราคมนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ห้า เซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ภายในเอ่อโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีในส่วนของสะสมยอดเติมทองถึง สองร้อย ทองนะคะ จะได้รับในส่วนของชิ้นส่วนคัมภีร์นะคะ ฉบับเก่านะคะ เป็นหมัดไทเก๊ก ไม้เท้าตีสุนัขนะคะ แล้วก็ป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะได้รับเพียง สาม ชิ้นเท่านั้น แต่ว่า หากผู้เล่นสะสมทองนะคะ ถึง สี่ร้อย ทองนะคะ จากไอเทม สาม ชิ้นเมื่อกี้นะคะ จาก หนึ่ง ชิ้นนะคะ จะเพิ่มไปอีก หนึ่ง ชิ้นเป็น สอง ชิ้นนะคะ และจะได้รับสัมภาระคัมภีร์กำลังภายในเข้าไปด้วยอีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ เรียกได้ว่านอกจากจะได้ของเก่าเพิ่มขึ้นแล้วยังได้ของใหม่แถมไปด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันยังจุใจไม่พอนะคะ เพียงผู้เล่นเนี่ยเติมทองสะสมถึง หกร้อย ทองนะคะ โอ้โห นอกจากจะเพิ่มปริมาณแล้วนะคะ ยังจะได้รับชิ้นส่วนคัมภีร์ฝืนชะตาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เรียกได้ว่าทางเราเนี่ยเพิ่มให้แบบจุกๆกันเลยทีเดียวเชียว เพียงแค่ผู้เล่นสะสมยอดเติมทองนะคะ ถึงเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ฉบับเก่าเนี่ยก็จะอยู่ในมือผู้เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าเซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทางเราเนี่ยมีรายละเอียดให้ผู้เล่นได้อ่านได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ หรือว่าใครหาลิงก์ไม่เจอหูลิงก์มันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ สามารถทัก inbox ไปหาน้องๆทีมงานให้เขาส่งลิงก์ให้ได้นะคะ ทางเรายินดีให้บริการ ถ้ายังไงวันนี้ทีมงานลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากโปรโมชั่นและแพ็กเกจดีๆไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย